ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่คอนโดนกกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่วุ่นวายมากๆ มีแต่คนแบบว่ามาหานะคะ ก็มาทำอะไรกินกันนะคะ
ไม่ตอบจริงพูดไม่ได้ค่ะจุดนี้
ค่ะ
ยาค่ะ
ค่ะ อันนี้ทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ตำสลัดอยู่ค่ะ
ตำส้มตำมะนาวหล่นมะนาวหล่น โอ้โหโอ้โหแขนยาว ค่ะ ก็แม่บ้านแม่เรือนนั่นน่ะ
นี่ค่ะน่ากินมากเลยอะดูกุ้งตัวใหญ่นะคะ
ค่ะ โอ้นั่งกินตรงกรงหมาด้วยอร่อยสุดๆค่ะ
ตัวใหญ่ๆเนี่ยตัวนี้แซ่บ
แล้วดูหมาก็ชะโงชะแง
อันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้ฟ้าใช่
ปลาร้า บ้าสปาเกตตี้ฝรั่ง
ปลาแซลมอนแล่บางนะ
ใช่
แซลมอนแล้วมา
อร่อยไม่อร่อยดูได้ที่คนนี้ค่ะ
นี่ไง อร่อยไหม ใส่ชุดพนักงานสมดสวยเลยดูสินะโอ้นั่งใหม่ของคุณโยม โอ้โอ้ยพับเพียบโอ้ดูดูดู
ไม่ทันนะคะ
ไม่ทันค่ะ เขาบอกว่าไม่ทันนะคะ
ต้องสั่งแล้ว
ก็เป็นวันหยุดนิดๆหน่อยๆ ที่แบบว่าเรามาทำอะไรกินกันนะคะ ก็เบาๆชิวๆคืนนี้ก็ฟาราเจอกัน
ปลาดาเบฟ
แหละ
ล่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย